ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
14 กันเนาะ บริษัทจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าแจกรางวัลท่องเที่ยว 1 จังหวัดจาก 3 จังหวัด ก็คือเชียงใหม่ อุบล แล้วก็ภูเก็ต โดยให้ลูกค้ากรอกแบบฟอร์มลุ้นรางวัลที่แนบมากับเครื่องใช้ไฟฟ้า พร้อมทำเลือกจังหวัดที่ต้องการเพียง1จังหวัด เมื่อครบกำหนดวันที่ระบุพนักงานรวบรวมแบบฟอร์มที่ลูกค้าส่งเข้ามาได้ข้อมูลดังตาราง เราก็ได้ว่าตารางเนี่ยก็คือมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่3แบบนะก็คือโทรทัศน์ตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้า แล้วก็จะมีจังหวัดเชียงใหม่อุบลแล้วก็ภูเก็ตแล้วแต่ละอันก็จะบอกจำนวนฟอร์มที่เขากรอกเข้ามา เขาพูดว่าถ้าสุ่มฟอร์มขึ้นมา1ใบ แล้วให้รางวัลเนาะ ความน่าจะเป็นที่จะได้แบบฟอร์มจากการซื้อตู้เย็นที่ระบุจังหวัดว่าเชียงใหม่หรือภูเก็ตเท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นเลยเนาะเราก็ดูซิว่าก็คือ PE เนี่ยมันจะเท่ากับ NE หารด้วย NS ถูกปะ ซึ่งไอ้เจ้า NE เนี่ยก็คืออีเวนท์ที่เราสนใจถูกปะก็คือเป็นการซื้อตู้เย็นที่ระบุว่าเป็นจังหวัดเชียงใหม่หรือจังหวัดภูเก็ตถูกไหม ก็จะมี3กับ9ใบ ดังนั้นเนี่ย NE ก็คือ3บวกกับ9ส่วน NS เนี่ยคืออะไรก็คือทั้งหมดเลยถูกปะ แบบฟอร์มจำนวนแบบฟอร์มทั้งหมดที่กรอกเข้ามาเนี่ยก็คือนับเป็น NS หมดเลย เราก็ต้องบวกให้ครบทุกอันเนาะ NS เนี่ยก็จะเป็น คิดเป็นทีละแถวแล้วกันอันนี้จะได้เป็น9ใช่ไหม อันนี้จะได้เป็น20ใช่ไหมอันนี้จะได้เป็น16ใช่ไหมดังนั้น NS ก็คือ9บวก20บวก16ก็จะเป็น45คำตอบของข้อนี้ก็จะเป็น12หารด้วย45ซึ่งเราก็ใช้3หารได้ก็เป็น3 4 12หารด้วย3 15เป็น45ก็เลยตรงกับช้อยที่1นั่นเอง โอเค ดังนั้นเราก็จะได้ว่าข้อนี้เนี่ยหลักการคือไม่มีอะไรเนาะเราแค่ดูว่า ความน่าจะเป็นเนี่ยก็คือเราดูซิว่าเหตุการณ์ที่เราสนใจเนี่ยเป็นเท่าไหร่หารด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นได้ เหตุการณ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือเรามีแบบฟอร์มทั้งหมด45ใบถูกไหมก็เป็น NS เท่ากับ45ส่วนอีเวนท์ที่เราสนใจก็คือแค่ตู้เย็นของจังหวัดเชียงใหม่หรือภูเก็ต ดังนั้นก็คือเป็นแค่3บวก9ก็เป็น12หาร45คำตอบก็เลยตรงกับ choice แรกก็คือ4ส่วน15นั่นเอง
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ